ณ ดินแดนแห่งหนึ่ง ภายใต้อ้อมกอดของเทือกเขาหิมาลัย ราษฎรที่นี่ ต่างทำกินอย่างผาสุก ปลูกแต่พืชผลไร้มลพิษบนผืนดินของตนเอง เมื่อสิ้นฤดูเก็บเกี่ยว การรวมตัวกันของราษฎร เพื่อประชันฝีมือยิงธนู ถือเป็นกีฬาที่สนุกสนานยิ่งนัก และชัยชนะที่ได้ ก็ไม่ใช่ถ้วยรางวัล เพราะเป้าหมายสูงสุดของราษฎรที่นี่คือ ความพอเพียงในชีวิต บุคคลที่เข้าถึงแก่นแท้ ของคำว่าพอได้ ควรเริ่มต้นที่ใจก่อน ไม่ใช่หรือโยม